ครับนี่เดี๋ยวผมจะมาพา เปลี่ยนถ่านนาฬิกาครับ g shock รุ่น จี เอ หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับอ่า ผมเปลี่ยน ผมเปลี่ยนเองบ่อยไอ้ตัวนี้ก็เคยนะผมก็เปลี่ยนบ่อยผมใช้มาสิบสองปีแล้วครับตอนนี้ ครับ อันดับแรกเราก็มาไขเอา สกรูที่ยึด ฝาครอบนี้ออกก่อนนะครับ นี่ผมก็ไขมา แล้วครับเพื่อไม่ให้แบบว่าเสียเวลาครับ นะครับ นี่ไขออกปุ๊บนะ แล้วก็ปุ๊บแกะออกมานะครับเห็นไหมครับ จะมีโอลิงตัวนี้นะครับโอลิงนะครับเอาไว้นะครับอ่าทีนี้เราทำความสะอาดแล้วเราก็วางไว้ตรงนี้ปุ๊บเวลาเราใส่เราจะได้ใส่เหมือนเดิมครับ หลังจากนั้นเราก็แกะตัวนี้ครับ ตัวนี้ออกมา ปุ๊บนี่แล้วก็เอาวางไว้เหมือนเดิมอย่างนี้นะครับ จากนั้นเราก็ ออกก่อนนะครับ ครับอ่าอันนี้ตัวขั้นตอนสำคัญนะครับเมื่อกี้นี้ทอดออกอะไม่ต้องเน้นมาเน้นตอนนี้ครับเอาเข็มนะครับ ท่านผู้ชมให้เข็มใช้เข็มจิ้มตรงนี้ครับ อืม นี่ครับเด้งปิ่งเลยครับเห็นไหมครับ นี่ออกมาแล้วครับนี่เห็นไหมครับ ไอตัวนี้เป็น นะครับยี่ห้อโซนี่ครับโซนี่เห็นไหมครับ ซี อาร์ หนึ่งสองสองศูนย์โซนี่สามโวลต์นะครับ Japan เหมือนกันอันนี้ตัวใหม่นะครับตัวใหม่อันนี้ผมก็แกะออกแล้วนะครับนี่ เป็น มูราต้าครับ ซี อาร์ หนึ่งสองสองศูนย์เหมือนกันนะครับ คราวนี้เวลาใส่ครับท่านผู้ชม ไม่ต้องไปคิดมากจับใส่แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็กดลงครับ ง่ายครับ ปอกไว้ยังยากกว่าอีกนี่ครับ นี่ครับ ดูถ้าเกิดมันมีเศษอะไรเราก็ออกนะครับ ท่านผู้ชม นี่ครับถ้าเกิดเราถ้าเกิดมันสกปรกมากมันจะ มันจะกันน้ำไม่ได้ ท่านผู้ชม นี่ครับ อ่าตอนนี้เราก็โอลิงใส่ก่อนนะครับ นี่ครับ อ่ะเดี๋ยววางไว้ดีๆมันจะได้ มันจะได้ไม่สั่น นะครับ โอลิงที่สำคัญมากครับ นี่ถ้าไปร้านนาฬิกานี่เขาจะเปลี่ยนเลยครับท่านผู้ชมอืม ที่จริงมันก็ยังใช้ได้ครับแต่ที่เขาจะเปลี่ยนก็เพราะว่า เอ่อ จะได้เอาตังค์ครับพูดง่ายๆเอานี้ก็แกะอันนี้ก็แกะมาแปะไว้เหมือนเดิมนะครับนี่ครับ แกะสติ๊กเกอร์ตัวนี้มาแปะไว้เหมือนเดิมปึ๊บ เดี๋ยวก็ เมื่อกี้นี้ลวงคว่ำนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ไปลวงคว่ำเหมือนเดิม ครับ เดี๋ยวเอา พลาสติกครอบสีขาวมาใส่ซะก่อนนะครับอ่าตัวทีเมื่อกี้นี้เกือบใส่ผิดไปนี่ครับใส่พลาสติกครอบลงไปนะครับ จะมี สปริงออกพ่วงออกมานะครับอย่าให้ทำหายนะครับตัวนี้สปริงจะโผล่ออกมาเห็นเล็กๆนะครับแต่ก็เหล็กโผล่ตามรูปเลยนะครับนะครับ ที่เราจัดเรียงโอเรียงเรียบร้อยแล้วเราก็เอาฝามาปิดนะครับแล้วก็ขันสกรูเข้าไปสี่ตัว เหมือนเดิมครับ เนื่องจากสกรูเป็นตัวเล็กก็อาจจะทำให้ใส่ยากบ้าง ให้ขันเป็นแนวทะแยงนะครับเป็นกากบาทขันไปพร้อมๆกัน อ่า ครับ เดี๋ยวผมจะตั้งทำการตรวจเช็คอะไรให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับโอ้นี่เกือบแตกนี่ซ่อมรถครับนี่เห็นไหมกระจกซ่อมรถปุ๊บมันก็เลยเกือบแตก เดี๋ยวผมจะทำการตั้งอะไรทำความสะอาดแล้วก็จะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งครับท่านผู้ชมนะครับ ถ้าเราใส่ถ่านเอง มันมีผลดีตรงที่ว่าประหยัดตังค์นะครับประหยัดตังค์แน่นอนนะครับเราซื้อเอ่อผมซื้อมาเนี่ยไอ้ก้อนเนี้ยร้อยกว่าบาทนะครับ ถ้าเราซื้อถ้าเราไม่มีตังค์เราก็ซื้อก้อนละสี่สิบห้าสิบก็มีนะครับ ให้รู้เบอร์อย่างเดียวแล้วก็มาเปลี่ยนเองถ้าเกิดเราไปจ้างเขาก็แม่เกือบสองร้อยนะครับ ร้อยแปดสิบสองร้อยเนี่ยเขาคิดเขาคิดเลยแหละนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ช่วยท่านผู้ชมประหยัดตังค์สำหรับทีนี้ก็สวัสดีครับ